ใครรู้บ้างไหมคะว่าอันนี้คืออะไร อันนี้คือกราฟผมนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะสงสัยว่าเวลาหมอพูดว่ากราฟเนี่ยคืออะไรนะคะ จริงๆมันคือผมหนึ่งรูขุมขนค่ะ หลายคนจะนึกว่า1รูขุมขนจะมีผม1เส้นใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เราเข้าใจผิดกันค่ะ1รูขุมขนเนี่ยมีผมหลายเส้นได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น1เส้น 2 เส้น 3 เส้น ซึ่งมันจะคละกันอยู่ที่หนังศีรษะเราค่ะ ถ้าให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพมากขึ้น1กราฟผมก็เหมือนต้นไม้1ต้นที่อยู่บริเวณหนังศีรษะเราค่ะ ซึ่งเวลาเราเลือกผมมาปลูกเนี่ยเราหยิบมาทั้งกราฟเลยก็คือทั้งต้นนั้นเลยนะคะ เราก็เลยคุยกันเป็นว่ากี่กราฟกี่กราฟ เวลาเราพูดว่าปลูกผม 2,000 กราฟ จริงๆแล้วจำนวนผมอาจจะมากกว่านั้นเป็น 3,000 4,000 เส้นได้เลยนะคะ เพื่อให้รู้ว่าจำนวนต้นไม้ที่แท้จริงในการปลูกผมเท่าไหร่ค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะคะว่าการปลูกผมที่ดีต้องมีกราฟผมที่คุณภาพดีค่ะ ความเชี่ยวชาญของทีมผ่าตัดนะคะ หรือคุณหมอ อันที่ 2 อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ อันที่ 3 ก็คือความละเอียดรอบคอบ หรือว่าความใส่ใจในการเลือกกราฟผมนั้นๆค่ะ ผลลัพธ์ในการปลูกผมถึงจะดีนะคะ ดังนั้นใครมีคำถามสำหรับกราฟผมอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วพบกันค่ะ